ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เพียงคำสอนในอดีต แต่คือแสงสว่างนำทางใจเราในโลกยุคปัจจุบัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ธรรมะพักใจ วันนี้ผมขอชวนทุกท่านมาใคร่ครวญและทบทวนคำสอนสำคัญของพระพุทธองค์ ในหัวข้อที่ว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนอะไรในยุคนี้ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สองพันห้าร้อย ปี แต่ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังคงเป็นแสงสว่างที่ไม่เคยเสื่อมคลาย คำสอนที่พระองค์ตรัสรู้ภายใต้ต้นโพธิ์ไม่ใช่เพียงหลักธรรมสำหรับคนในอดีต แต่คือความจริงอันเป็นสากลที่ยังใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและสับสน ยุคนี้คือยุคแห่งความเร่งรีบ เทคโนโลยีก้าวหน้า แต่จิตใจคนกลับอ่อนล้า เราเชื่อมต่อกันได้ทั่วโลก แต่หลายคนกลับรู้สึกโดดเดี่ยว คำถามคือ ธรรมะจะช่วยเราได้อย่างไร คำตอบคือ ธรรมะไม่เคยล้าสมัย เพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนเรื่องรอบข้าง แต่สอนใจคน ซึ่งยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร พระองค์ทรงวางรากฐานด้วยคำสอนที่เรียกว่า อริยสัจสี่ ซึ่งได้แก่ ทุกข์มีจริง ทุกข์มีเหตุ ทุกข์ดับได้ มีทางดับทุกข์ได้ ทุกข์ในสมัยก่อนอาจเป็นความหิว ความเจ็บ ความสูญเสีย แต่ทุกข์ในยุคนี้กลับอยู่ในรูปของความกดดันจากงาน ความคาดหวังจากสังคม ความกลัวอนาคต ความรู้สึกไม่มั่นคงแม้มีทุกอย่างพร้อม นี่คือเครื่องยืนยันว่าทุกข์ยังอยู่ และทางออกก็ยังอยู่เช่นกัน พระองค์ไม่ได้เพียงบอกว่าทุกข์มี แต่ทรงชี้ทางให้ ซึ่งก็คือ การฝึกสติ เจริญปัญญา และดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง สติคือคำที่ปรากฏบ่อยในคำสอนของพระพุทธเจ้า คือความรู้ตัว รู้เท่าทันความคิด ความรู้สึก และพฤติกรรมของตนเอง ในยุคที่เรามักอยู่กับหน้าจอมากกว่าตัวเอง การมีสติจะช่วยดึงใจเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่ถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้า และไม่ถูกครอบงำด้วยข่าวสารหรือความเปรียบเทียบ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือการรู้จักอกุศลมูลสาม ได้แก่ โลภะ คือความอยาก โทสะ คือความโกรธ โมหะ คือความหลง ในยุคที่ทุกอย่างดึงดูดให้เราต้องการมากขึ้น โพสต์ที่โชว์ความสำเร็จของผู้อื่น ภาพลวงตาของชีวิตหรูหรา สิ่งเหล่านี้กระตุ้นความอยากโดยไม่รู้ตัว และหากเราไม่มีสติ ก็จะตกเป็นทาสของกิเลสได้ง่าย พระพุทธเจ้ายังทรงสอนให้เราฝึกพรหมวิหารสี่ คือ เมตตา คือปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข กรุณา คือปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตา คือยินดีในความสุขของผู้อื่น อุเบกขา คือวางใจเป็นกลางไม่ยึดติด โดยเฉพาะเมตตาภาวนาที่พระองค์ทรงส่งเสริม ให้ฝึกส่งความปรารถนาดีทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น แม้ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจ เพราะเมตตาช่วยให้ใจเราอ่อนโยนและไม่ติดอยู่ในความโกรธหรือความแค้น การรักษาศีลก็เป็นอีกหลักธรรมที่สำคัญ ศีลห้าไม่ได้เป็นเพียงข้อบัญญัติของผู้บวช แต่เป็นแนวทางของการใช้ชีวิตที่อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนกันด้วยคำพูด การกระทำ หรือแม้แต่ความคิด สมาธิและปัญญาเป็นเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญมาก เพราะใจที่สงบจะทำให้เห็นความจริง และปัญญาที่เกิดขึ้นจะทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้อง ในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลท่วมท้น การมีใจนิ่งและคิดเป็นจึงยิ่งจำเป็น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมาก แต่อยู่ที่การพอเพียงและรู้เท่าทัน แม้เรายังอาจไม่บรรลุนิพพานในชาตินี้ แต่ทุกก้าวเล็กๆที่เราฝึกตนด้วยธรรมะ ก็ช่วยให้เราทุกข์น้อยลงและมีใจที่มั่นคงขึ้น อริยมรรคแปดคือเส้นทางแห่งความหลุดพ้นที่พระองค์ทรงแสดงไว้ เราสามารถจิบมาใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน เช่น สัมมาวาจา คือพูดในสิ่งที่ดี สัมมากัมมันตะ คือทำงานที่สุจริต สัมมาวายามะ คือเพียรละความชั่วสร้างความดี สัมมาสติ คือรู้ตัวเสมอ หากเราฝึกเดินบนทางสายกลางนี้ จะพบว่าแม้ชีวิตจะมีปัญหา แต่ใจก็จะไม่ทุกข์ไปตามด้วย สุดท้าย พระพุทธเจ้าทรงเตือนให้เรามองโลกด้วยไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์ และทุกสิ่งไม่มีตัวตนแท้ เมื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เรายอมรับการเปลี่ยนแปลง และปล่อยวางได้ง่ายขึ้น ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ธรรมะคือที่พักของใจ คือพื้นที่ว่างที่ให้เราหยุด หายใจลึก และกลับมารู้สึกว่าเรากำลังมีชีวิตอย่างมีสติอีกครั้ง ธรรมะคือแสงสว่างภายในใจ ที่จะไม่ดับแม้ในวันที่โลกมืดมนที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ หากชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดติดตาม ธรรมะพักใจ เพื่อรับฟังธรรมะดีๆ ทุกสัปดาห์ ขอให้ทุกท่านมีใจที่สงบ มีปัญญา และพบความสุขที่แท้จริงจากภายใน สวัสดีครับ